ร่วมเช็คอินโดย เครื่องปรุงสำเร็จไอเชฟ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
เต๋อทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเบาๆดิ
ทำไมอ่ะ
พยายามเปิดเซฟอยู่เห็นปะ
โฮ้ย
เซฟยักษ์
เซฟใหญ่มากอ่ะ
นี่อย่าบอกใครนะในเนี้ย เงินเพียบ
จริงเหรองั้นเดี๋ยวช่วย
เออ เฮ้ยนี่ไม่ใช่
ฮะ
ล้อเล่นโอ้
แล้วคือยังไงอ่ะ
ป้ามันมันเป็นของตกแต่งของร้านเขาถ้ามองไปรอบๆจะเห็นว่าของตกแต่งและสถาปัตยกรรมต่างๆของเขาเนี่ยทำออกมาใหญ่มาก
อุ้ยแบบนี้อยากรู้แหละว่าอาหารมันจะมาแบบจานยักษ์ด้วยไหมอ่ะไปดูอาหารกัน โอ้ยต้องบอกว่าจานเขาแบบใหญ่มากนะแต่ว่าโชคดีที่อาหารคือไม่ได้ใหญ่ตอนแรกกลัวว่าเฮ้ยมันจะใหญ่แล้วจะทานหมดได้ยังไงอ่ะ
อืม ครับ เดี๋ยวก่อนอาหารอาจจะไม่ใหญ่
อืม
แต่ขอแนะนำเมนูครับ
โอ้ย ใหญ่มากลองเปิดนี่
เมนูยักษ์มากๆ
สุดยอดอ่ะคือ
เฮ้ยเปิดระวังหน่อยจอยเปิดระวังหน่อย
ปิดปิด
โดนหน้าเรา
acting acting ใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่ก็มาร้านใหญ่ๆไงเราก็ต้องใหญ่ด้วยไง
โอ้โห ดูดิ
นึกออกป่ะครับแต่ว่าเมนูยอดฮิตที่คนสั่งกันเยอะๆมากๆเลยก็คืออยู่ตรงหน้าผมแล้วอันนี้ขอแนะนำก่อนเลยครับพล่าไก่กรอบครับพล่าไก่กรอบคือเขาจะนำไก่ส่วนสะโพกนะครับไปหั่นเป็นชิ้นให้มันพอดีคำเลยแล้วมาคลุกกับน้ำยำ
ค่ะ เออ ค่ะ อ
คลุกกับน้ำยำก็จะมีพวกน้ำพริกเผาพวกตะไคร้พวกอะไรอย่างนี้นะครับ
ืม คือแบบว่าไก่เขาข้างนอกมันจริงๆหนังมันจะกรอบแล้วเนื้อเขาจะนุ่มๆอ่ะแล้วผ้ากำลังอร่อยเลยอ่ะอันนี้นะคะเป็นเมนูสำหรับคนรักสุขภาพค่ะคือเมี่ยงหมูกรุบค่ะเขาจะเอาหมูเนี่ยไปปรุงรสนะคะแล้วก็ใส่พวกเอ็นไก่ห่อกับผักกาดแก้วนะแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี้เด็ดมาก
อืม อืม ครับ อืม อืม
แล้วมันจะกรุบๆตรงเอ็นไก่จริงๆแล้วผักกาดแก้วมันจะกรอบๆอ่ะน้ำจิ้มเขาก็รสชาติกำลังดีเลยเนาะ
อืม อันนี้แปลกมากเลยนี่คืออะไรอ่ะ
กุ้งทอดซอสวาซาบิ
อืม
อืมเขาจะเอากุ้งนะคะสดๆไปทอดค่ะแล้วปกติจะเป็นครีมจะเป็นครีมสลัดใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่เขาจะใส่ผงวาซาบิเข้าไปด้วยเพื่อให้รสชาติเนี่ยแปลกใหม่แล้วก็ไม่เหมือนใคร
ครับ ใช่ คือข้างนอกอะครับความกรอบเนี่ยแต่ว่าข้างในกุ้งเนี่ยมันนุ่มมากพอเข้ากับรสวาซาบิปุ๊บมันก็จะ ได้ได้รสอีกแบบหนึ่งนะอาจจะมีหวานหวานแล้วก็จะมีฉุนๆนิดๆ
ค่ะ เราอยากให้คุณผู้ชมนะคะมาทานอาหารอร่อยๆในบรรยากาศ
อืม
big size แบบนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมโทรเข้ามาโหวตนะคะว่าสามเมนูนี้ค่ะคุณผู้ชมคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากนะคะแล้วก็สองสายแรกค่ะที่โหวตให้กับเมนูที่เป็นเมนูเปรี้ยวปากนะคะจะได้
อืม
gift voucher หนึ่งพัน บาทมาทานที่ร้านนี้ฟรีค่ะแล้วก็อีกห้าสายต่อไปนะคะจะได้เป็นสมาชิกหนังสือ At Kitchen ฟรีหนึ่งปีเต็มค่ะ
ครับและยังไม่จบแค่นั้นครับสำหรับแฟนๆรายการเปรี้ยวปากนะครับถ้ามาทานที่นี่จะบอกว่าเช็คอินมาจากรายการเปรี้ยวปากนะครับรับไปเลยครับส่วนลดอาหารและเครื่องดื่ม
ยังไงคะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไม่รวมเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ
พี่ตุ๊กครับ สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
พี่ตุ๊กครับ ร้านนี้เนี่ยสไตล์มัน in trend มากเลยการตกแต่งก็ไม่เหมือนใครเลย
อืม
ผมมี gift set เครื่องปรุงสำเร็จ iChef อร่อยระดับเชฟง่ายกว่าที่คิดครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ชมร้าน in trend ใหญ่ยักษ์แบบนี้แล้วนะคะ ไปดูน้องสาวคนเล็กของเราดีกว่าค่ะว่ามีเมนู in trend อะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม โอ้โห วันอาทิตย์วันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะ ตื่นเช้ามาเข้าครัวกับไอด้าดีกว่าค่ะ Go on Check In วันนี้เนี่ยไอด้าก็เลยมีเมนูข้าวต้มปลากระพงมาฝากกันค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะโหได้ซดน้ำข้าวต้มร้อนๆนะคะ รับรองได้เลยว่าสดชื่นแน่นอนค่ะ แถมยังได้ประโยชน์นะคะ จากเนื้อปลากระพงอีกด้วย เพราะว่าช่วยบำรุงสมองแล้วยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจด้วยค่ะ เป็นไงคะ รู้สรรพคุณกันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวตามไอด้าเข้าครัวเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากต้มน้ำซุปกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ พอน้ำซุปเดือดแล้วเนี่ยเราก็เติมรากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ลงไป นี้เนี่ยก็จะช่วยให้น้ำซุปมีกลิ่นหอมค่ะ พอน้ำเดือดอีกรอบแล้วนะคะ เราก็เติมนี่เลยข่าเผาลงไปค่ะ เติมข่าเผาลงไปเนี่ยก็เพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอเราใส่เนื้อปลากระพงลงไปแล้วใช่ไหมคะ น้ำซุปเนี่ยจะได้ไม่คาว จากนั้นเราก็ใส่เนื้อปลากระพงลงไปนะคะ ต้มในขณะที่น้ำเดือดค่ะ จะใช้ซีอิ๊วขาวปรุงรสนะคะ จากนั้นเราก็รอให้เดือดค่ะ แล้วก็พอเนื้อปลาสุกเนี่ยก็ยกขึ้นได้เลย ค่ะ แล้วเวลาเราเสิร์ฟนะคะ เราก็ตักข้าวสวยใส่ชามแบบนี้ค่ะ ไอด้าก็จะพิถีพิถันนิดนึงนะคะ ในการเลือกข้าว เพราะว่าถ้าเราได้ข้าวพันธุ์ที่ดีที่ปลูกจากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย ก็จะทำให้เม็ดข้าวของเราสวยแล้วก็ไม่แตกหักค่ะ และเวลาต้มข้าวต้มเนี่ยก็จะได้เม็ดข้าวที่สวยน่าทานด้วยค่ะจากนั้นนะคะเราก็ตักเนื้อปลากระพงค่ะ พร้อมน้ำซุปได้เลย ก็ใส่กระเทียมเจียวกับพริกไทยลงไปนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็โรยด้วยนี่เลย ขึ้นช่ายกับต้นหอมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้โห ได้ซดน้ำซุปร้อนๆแบบนี้กับปลากระพงนิ่มๆอย่างนี้นะคะ อร่อยจนวางไม่ลงเลยค่ะ แต่ยังไงนะคะ คราวหน้าเนี่ยสาวกข้าวห่อไข่ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าไอด้าเนี่ยมีสูตรข้าวห่อไข่ทีเด็ดที่ทำจากข้าวพันธุ์ที่ดีมาฝากกันด้วยค่ะ ยังไงวันนี้เนี่ยไอด้าขอตัวจัดการกับข้าวต้มปลากระพงตรงหน้านี้ก่อนเลยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่คือรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ไปตื่นตาตื่นใจและย้อนวัยไปกับสวนสนุกสุดฮิปแห่งใหม่ในสไตล์เกาะซานโตรินีประเทศกรีซกับเครื่องเล่นที่คัดสรรมาจากทั่วโลก